อ่าสวัสดีครับ เอ่อวันนี้ จานอั๋นพา พี่น้องเรามาเสี่ยงโชคครับ นะมาขอพรปู่ที่ อ่าจอมปลวกปู่เสรีครับ ที่บ้านภูเงิน อ่าอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนครับ ที่ มีข่าวล่ำลือกันอย่างหนาหูครับ ถูกมาทุกงวดครับ นะปู่ให้โชคให้ลาภ นะแม่นๆครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศในในการเสี่ยงโชคของ อาพี่น้องของเราครับ ตัวนี้ก็คือจอมปลวกที่ขึ้นเป็นเหมือน รูปปั้นครับ ของปู่เสรีครับ ที่ชาวบ้านนับถือครับ ตัวนี้เป็นความความเชื่อส่วนบุคคลครับ ขอให้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ตัว อักษรที่ขึ้นมากับธูปครับ ก็ ให้ใช้เป็นแนวทางครับ นะไม่เจาะจงนะไม่เจาะจงว่าเป็นของใครครับ นะให้เราดูเป็น แนวทางตัวเลือกครับ นะพี่น้องของเราก็ได้โชคได้ลาภมาก็ นะมากราบไหว้บูชาแล้วก็ แก้บนกันครับ ตัวนี้ก็ มีธูปคนดังๆครับที่ถูกกัน หลายคนครับที่เข้ามา แก้บนกันครับแล้วก็มากราบไหว้ขอพรปู่ครับ ตัวนี้ควันขโมงชงเชงครับ มันมาเด้อปู่ให้พี่น้องเป็นมันหมานน้ำเด้อ นี่คือจอมปลวกด้านในครับ ตอนนี้ก็มีเต็นท์กลาง นะ กันลมกันฝนครับ เป็นบรรยากาศด้านนอกครับ คนมาเยอะครับ ก็ยังมีทยอยมาเรื่อยๆครับ มีร้านค้ามีร้านดอกไม้เพียบพร้อมเลยครับ เราให้ชมบรรยากาศครับ
ห้าเจ็ด อืมห้าเจ็ด เจ้านั่นได้ตัวใดวะสอง
เมื่อใดผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาจุดครับ อ๋อ
วันพุธบ่วันพระ อ๋อ สองสี่เจ็ดเลขธูปมื้อเช้าเขาเจ้าจุดแต่ อันนี้อิหยังนี่ห้าเจ็ด เนี่ยโอ้เบิ่งเลข
ศูนย์เจ็ดเก้านี่เป็นของน้องอุ้มครับ
เจ้า
ที่ถูกมาหลายสิบงวดครับ ติดติดกันครับ
โอ้หกตัว นี่บ่ โอ้เยี่ยมมากเลยเก้าหนึ่ง เอาเก้าหนึ่งสี่ไป ทูบเจ้านั่นเพิ่นเอารางวัลที่หนึ่ง เจ้าเบิ่งทูบบ่นั่งเป็นหยัง เพิ่นเอารางวัลที่หนึ่ง หกตัวเลยที่แม่นไปเบิ่งที่ละ อยู่ไสล่ะ เพิ่นเอามาจะใส่เอาทูบยาว
ธูปยาวเลขหกตัว
ตรงไหนอ่ะ นั่นเด้ แต่คือสิหายากอยู่ เอา
เดี๋ยวเราจะพาไปดู ธูปยาวครับ เลขหกตัวครับ
ได้หกตัวบ่
จานอันก็เพิ่งเคยเห็นครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ
เฮ้ย
แต่ตอนนี้เราลุ้น
เอามันคือเจ็ดเจ็ด
ลุ้นอีกตัว สุดท้ายกันก่อนครับ
ห้าเจ็ดเจ็ด บ้านนี้มีขายอยู่บ่ยังซี่ หัวจะเอาไว้ โทษโทษนะปูเอ้ยขอยบ่เคยเห็นเพิ่นซื้อมาจะใส่
ไม่เคยเห็นในธูปยาวใช่ไหม
ใช่ ได้ได้หกตัวคุณเนาะ
<laughs> มีตัวไหนบ้าง
โอ้ยเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเห็น อันดับแรก
เออ
มูลสิบานะ ถ้าสามตัวแพ้ตายเอาฮอดหกตัวเว้ย
โอ้
หกเก้าห้าหกได้เก้าห้า เนี่ยมันเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดเอาถูกเจ้าคือแตก อะไรแตกอะไรดี บ่ แมน มันบ่ มานมานค่ะถ้าแตกสี่มาน
บาส
บ่ โอเค
มัน
โอเค
มาดูครับธูปแตกครับ
เจ็ดเจ็ดแตกอีหลีเด้
เอาถูก ธูปแตกก็คือแตกไง แตกทั้งสามตัว
เอาบ่
มัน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 
ขอโทษบ่ยังดิ
มันมันมัน
ใส่อะไร
ตัวนี้ธูปแตกครับ
โอ้ธูปแตก
นะเพิ่นถูกเพิ่นมาอีหลีถ้าธูปแตกเป็นสี่
เป็นหนึ่งก็ได้ ถ้าธูปแตกดี
แตกดี
นี่ธูปแตกครับอัศจรรย์
นี่แหละเขาเอิ้นว่าธูปแตก
แตก
ครับ
แตกทั้งสามตัว
ดี
เจ้าอื่นไม่มีแตกครับ
ดูดิ
เอาเลย
มือแรงนี่ละ
ผู้ใดเป็นนี่ดินี่ดิ
แรงนี่ละ
โอตี
สามตัว
เอาเลยห้าเจ็ดเจ็ด
เอาปูเจ้าว่าปูเจ้าว่าข้างล่างน่ะเป็นหนึ่งหรือเป็นเจ็ด
เจ็ด เจ้าตาเจ้าเป็นหนึ่ง
เอาเออพระท่าน
เจ้า
มาเบิงธูปแตกเด้อ
แม่ แม่ว่าฉันว่า
มาเบิงธูปแตกเด้อ
ห้าเจ็ดเจ็ด ห้าหนึ่ง เจ็ดเจ้าก็เลยมาเบิ่งน้ำจิเอามันเจ็ดเจ็ดคือเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ด
อืม
เออเจ็ดกับหนึ่งกับตัวเดียวกัน
ตัวใดตัวตัวนี้บ่แตกนะลูก
ครับตัวนี้แตก
แม่บ่เห็นหู
ตัวนี้ตัวยัง
เออมันแตกคักเนาะ
จงใส่ใส่เป็นตา
อันนี้เป็นเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งไอ้
เออ
แบบนั้นนะบอกน้ำเปิ้นนะ
สองสาม ก็สามกับเก้า
แตกห้าเจ็ดเจ็ด
ต้องรุ่นสักก่อนเด้
ห้าเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งหนึ่งไปสั่นแล้ว
หัวเพิ่นนี่มันสงสัยอยู่ถูก
อ่า
เป็นห้าเจ็ดเจ็ดหรือ
เอา
เก้าเจ็ด
แป๊บเดียวก็มาแล้ว
อ๋อก็ได้เจ็ดก็ได้จ้า
ตัวนี้เป็นธูปที่ ธูปแตก
เป็นตายาอยู่ใส่
จุดแล้วแตกครับ
แตกทั้งสามตัว
ทั้งสามตัวครับ
เจ็ดเจ็ดห้าอีกแล้ว
เออ
สาธุเด้อปู่เอ้ย
เฮงเฮงปังปัง
ปังปังเลยเด้อ
อ้าถูกสอง
สาธุสาธ
ต้อุงโป่งมาเด้ เจ็ดหรือหนึ่ง โป่งมาหาปูจักอยู่ใส่
นี่มาหัน
แม่นสอง
ไก่นาไก่หลังนี่ไก่
แตกของแท้
แตก
ไปกันมาเดี๋ยวโทรศัพท์เบิด ไม่ลืมซื้อ
โอ้ มันหมานเด้อปูเด้อ
อันหนึ่งห้าเจ็ด
เก้าหนึ่ง
อันไหน
หัวหัวแห้งพ่อต้องแตก
นี่คืออ่า บรรยากาศของ หน้า จอมปลวกปู่เสรีครับ ที่ขึ้นมาบนจอมปลวกครับ เป็นเหมือนรูปปั้น คล้ายๆอ่าหลวงปู่นั่งอยู่บนจอมปลวกครับ นี่คือความเชื่อส่วนบุคคลครับของ อ่าชาวบ้านที่เขาศรัทธาครับ
ซื้อวัสดุ
นะคนที่เข้ามาดูก็ขอให้ อ่าใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เพื่อเป็นแนวทางครับ
แม่เจ็ดเจ็ด
ตอนนี้เรามาดูที่ธูปครับ ตัวนี้เป็นธูปแตกครับ
โอ้ยแม่บ่มักลอตเตอรี่
ธูปแตกครับ
แม่ก็แม่ซื้อแต่จังซี่ล่ะ
เป็นห้าเจ็ดเจ็ดครับ แล้วก็ อ่าศูนย์เจ็ดเก้าตัวศูนย์เจ็ดเก้านี้ก็เป็นของน้องอุ้มครับ
แค่นั้นเลยจ้ะ ไป เมื่อคืนข่อยก็มา
อ่า
แต่มาอยู่มื้อแรก
จานอั๋นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ